ดูหอยทากพี่น้อง ดูดิ เพียบเลยเนาะ เยอะชิบหายเลยเนาะ ขึ้นเนาะ ขึ้นต้นสะเดา ดูดิ โอ้โห ดูนะ นู่น กำแพงนู่นก็มีเนาะ โอ้โห ขึ้นสูงชิบหาย นี่ เบ้อเริ่มเลย หอยทาก ชีวิตหอยทาก